สบายดีพี่น้อง
สบายดีพี่น้อง
อันผู้ข้านี่สบายดีกับพี่น้องอยู่ แต่ว่าอันสั่งแหง สั่งอันผัวอีมุย เฮ็ดเวียกบ่ได้เรื่องบ่ได้ราวมาก่อสร้างเฮ็ดเวียก จ้างมาเฮ็ด มาแล้วมาสูบยาใบอยู่หั่นเฮ็ดหยังก็บ่เป็นอีหยังหิวข้าวก็พอหิวข้าว มาเด้อพี่น้องเด้อ
มึงก็สร้างไปเว้าขวัญเขา
บ่แม่นเว้าขวัญเว้าความจริงนี่แหละสิเว้าสู่มึงฟังเว้าสู่พี่น้องฟังเลย มาเอาแล้วยากเข้าเนี่ย
เข้าอยู่ไสล่ะ
เข้าอยู่สิละ เข้าบ่มีเทื่อก็กินอันนี้ไปก่อนละ มาเด้ออ้ายเด้อ
มาเด้อพี่น้องเบิ่งบ่าวน้อยกิน
กูสิเว้าสู่มึงฟัง เอากินแล้วนะกินพร้อมไหม
ได้เสื้อผู้ใดมานุ่งอีกละ
เสื้อไผ่กับย่า กูจับมานุ่งรถ ตากอยู่หัวแล้ว สามสี่เฮือนติดกันแล้ว
ไปลักเสื้อเขามานุ่ง
อืม อันนั้น พวกเพื่อนไปเฮ็ดเวียกให้กู
อืม
กูให้ไปขุดหลักหัว ขุดก็บ่ซื้อกัน
เอาตามันเร็วเด้อ
เออ ตัวหนึ่งสามเมตรตัวหนึ่งสองเมตร อืม แก้วเพียแซ่บๆพี่น้อง อืม ตัวหนึ่งสามเมตรตัวหนึ่งสองเมตร เฮ็ดอัน ห้องน้ำมันนะ กว้างแท้กว้างว่าให้กู
อืม
กว้าง เฮ็ดเดินกระตอก็ได้ทางหน้า เฮ็ดเป็นเดินบานก็ได้
อืม
ทางหลังบ้านนี่ อันซักโคกนั่งขี้เห็นก็ละบ่ เฮ็ดแม่นติดฝาพุ่น
อืม
เราไปนั่งแล้วได้บาทนี่ ลั่นบ่ให้กูเจอหายแล้วได้ เฮ็ดเวียกได้อัน สองมื้อ ขอเบิกเงิน แหละ ขอเบิกเงิน อันอื่นกูก็ซื้อไปให้กินบักหลายขอเบิกเงิน สูบยาเมียงเอ้ยกอกติดกอกต่อกอกติดกอกต่อเวียกบ่ได้
อืม
แล้วขอเบิกเงิน อันซักโคกอันก็อย่าบอกว่าจะเฮ็ดอัน ใกล้ฝ่าหลาย บัดนี้บ่แก้ไขให้กูได้บาดนี่
เออ
อืม คือกันเลยทั้งผัวทั้งเมีย
เออ
เฮ็ดเวียกบ่พอแต่มันนอนค่อยอึ้งลึงอยู่ สูบยาหาขึ้นห้าง โอ้ยกูอยากยันลงเตียงหั่นเด้ กูคิดในใจ
มึงคิดดิ
อืม กูก็พอกูเนาะ กูก็อยากจบอยากงาม แล้ว เพิ่นท่าน อยากให้เมียเพิ่นงามคือกู กูบอกว่าโอ้ยมันบ่ได้มันคนละอัน กูมันคุณหญิงคุณหนูเนาะ คือเพิ่น อย่ามาเทียบกับหมู่ กูและแฟนกู เครื่องสำอางมันก็ซื้อให้ อย่างมันก็ซื้อให้ เสื้ออย่างงามๆ กูไปเลือกเอาเบิด มันบอกสั่งเอาตามสบายรถ เนี่ยนอนไข้อึ้งลึงกันที่หัวมัน อืม เว้า
เอ้า มึงบ่ฮ้องมันกินข้าวเนี่ยบ่
คือกัน ห้องมันดอก คือกันนั่นแหละกับบักอันนั้นนะ
มักอันไหนผัวอีมุ้ยหรือบ่ย้อน
อ๋อบักลู่มันคือกับพวกอีมุ้ยแหละ
อ่า
เออเฮ็ดเวียกบ่เต็มเม็ดเต็มหน่วยอย่างวะ
เออ
ถามเบิกเงินตลอด
บักลูกก็เป็นเหรอ
หืม
บักลูกก็เป็น
บ่ฮู้นำมันแล้ว เจ้าลูกเอาผัวกับเบิ่ง กูว่า
อืม
อืม เดี๋ยวพี่น้องเด้อ กินน้ำเว้าน้ำ
พี่น้อง
อืม
ผู้ใดมีผัวนะอย่าให้มันฮู้เด้อ
อืม อืม
บักน้อยมันมักเว้าขวนเขา
เว้าความจริงนี่แหละ
มึงงามคุณหญิงคุณนายว่าซั่น
อืม
ตายกูละเบิ่งเสื้อเสื้อก็ยังใส่ลักเสื้อเขามานุ่ง
แก้ว
คุณหญิงคุณหญิงผีบ้าอีหยัง
อืม แล้วอัน กูจะเว้าสู่ฟัง
อืม
กินเหล้ากินเบียร์ก็บ่คือหมู่เด้
เออ
จอกเพิ่นหักกะละบ่ อันกูเห็นอยู่งานมา หักอัน มักทั่วเซ่อ
เออ
เพิ่นกัดมากอหย่างก็มะขามปลอมมันนะกัดแล้วเป็นห้อยแค้วแล้ววางกันลงในก้นจอกนะ
เออ เออ
ยกเบียร์ยก เบิดแล้วมันเนี่ยในกูกินกูจะไม่กินว่ะ โอ้ย จักขี้แค้วขี้หยังอยู่หั่นเนาะ กูว่ากูกินบ่ได้ดอกว่ากูรังเกียจเพิ่น ป้าบ่เงินเหม็น จักบักหยังบุซื้อ
บวยมุ้ยวะ
อืม
มันนั่นนั้นสูบยาหลายจริง
แค้วบงเหลือง
ว่า
อืมเหลืองยังบ่แล้วแค้วจกอีก
<laughs>
เย็นเบียร์เย็นหยังมา มือจับกันแล้วบ่ ปากจ้อกับมือเพิ่น เลียกันมาอยู่ สิให้กูกินกูว่ากูกินบ่ได้
มันแปลว่ามึงรังเกียจมาอีกมัน
อืมโอ้ยว่าตายแล้วว่าเด้อ บ่ได้สะออนเด้อ พ่อกับแม่กูอยู่ต่างประเทศพุ่นบ่ได้สะออน
ก็จิ ก็จิหิวข้าวเฮียงนะมึงเนี่ยเนาะ
ก็บ่แหง มันแซ่บนี่ละมันเผ็ดนี่ละเผ็ดนำกินนำเด้อพี่น้องเด้อ
แต่แซ่บแต่แซ่บ
ซื้ออันแซ่บๆหานั่น อีนายซั่นก็อีนายติ๊ก
ตู้ติ๊ก
มันตู้ติ๊ก
อืม
ตู้ติ๊กป้าติ๊ก
อืม
แม่ติ๊ก
อืม
อีนายติ๊กอืม
<laughs> มึงเอามาหมดตระกูลเลยเนาะ
เออ แซ่บๆรสนี่
เบิ่งมันกินพี่น้องเอ้ย อืม ดุกข้าง
เอิ้นว่าผัน
พันว่า
อืม
เผ็ดแห้งกินน้ำมันบ่ได้
อืมได้
ค่อยๆกินเอาแต่ก็แซ่บพี่น้องแซ่บ
อืม แล้ว
กินไปมันก็เว้าควรไป
คันผู้ใดเป็นตะเว้าค่อยเว้า
เออ
อืม
ใครจะใครจะบ่มีควรกูเนาะ
อืม
เพราะกูนั่งอยู่นี่มา
อืม คือบ่เห็นอีข้าวสวกมันเนี่ย
แก้วซอกตอนแรงที่มันมา
หืม
ตอนแรงมันที่
หว่า
เออ
โอ้แซ่บแซ่บแซ่บว่าพี่น้องเอ้ย
ดีแล้วดีแล้วมันยังบ่มามันค่อยบ่ได้มาแย่งมึงกิน
อืม
มันยังกินหลายแก้วซวก
ว่า
อืมมึงสิทันมันบ่นี่ดีแล้วมึงอันให้กูเข้านำนี่
เอาแม่แม่กินไหม
กูเข้ากินนำนี่
อืม
กูกิน
กินไปนำเฮาคึดอย่างเว้าก็เว้าไปแล้วนะ
กวนกินนำบ่ได้หลายแบบนี้
อืม เป็นหยังบ่ได้หลาย
โอ้
ความแซ่บเนาะ
ตั้ง อืมตั้งส่งกูขึ้น
โอ้ยตั้งทรงตั้งดากหยังก็บ่เกี่ยวดอก
กูว่าสิให้ผัวกูกินหลายๆให้มันตั้งส่งขึ้นว่าซั่น
อืม ให้มันตั้งอยู่ในทรงหันบ่
เออ
หัวมึงอ่ะ
คันแม่นอันมันกินยามใดมันก็บ่ตั้งส่งจักเทื่อมันแดกเบียร์เข้าไปแล้วมันมีแต่ตั้งนอน
อืม อืม
ตายทั้งอ้ายทั้งน้องมึงน่ะ
อืม
โอ้ยละเมื่อยน้องก็ตายอ้ายก็ตายกูละเมื่อยเป็นได้ผัวมึงก็อันตั้งส่งอยู่ว่ะกินสิ้นก็ตั้ง
ตั้งทุกมื้อ
ตั้งทุกมื้อว่ะ
อืมความแซ่บ
มันก็ขึ้นอยู่ว่าเห็นหน้ามึง
คือทุกมื้อ
ขึ้นยังล่ะมันขึ้นเอาผ้าวะไล่มึงว่ะ
หืม บ่เพิ่งเตียงนอนแล้ว
อืมก็บ่แม่นง่ายเด้อนะมึงก็ได้นะ
หืมพวกกูมันฮักกูคือหยังนี่
อืมเออตายงามนะน้อยน่ะ
อืม
สมพอมื้อนั้นเห็นสะบอกสวีทกันอยู่มื้อนั้นน่ะ
แซ่บ อืม
กูว่าโอ้กูอยากถีบสองคนนี้ลงอันนั้นตูบซะเด้กูว่าคือเพิ่นฮักกันกระดักกระโด
อืมแซ่บ
อืมพี่น้อง
แซ่บแท้เด้อพี่น้องเด้อ
มันกินแต่แซ่บก็แซ่บอีหลีพี่น้องแซ่บ
อืม อืม
แต่ข้าน้อยนี่กินนำบ่ได้
พันนำไส้ทั่วงอกนำ
กินบ่ได้หลายอะนะ
ไส้หอมลาบนำ
กินได้น้อยๆมาเด้อตู้
มาเด้ออ้ายเด้อ อืมจากอ้ายจากตู้เอิ้นนำกันเลยละให้พี่น้องได้เบิ่งแซ่บๆรถพี่น้อง
มากินมามากินซีนน้ำอีน้อย
อืมอันนั้นเรื่องพวกอีมุ้ยกูเว้าสู้มึงฟัง
<laughs> มาเว้าขวัญบัวอีมุ้ยโดยเฉพาะมื้อนี้นะเออ
ไปเฮ็ดเวียกก่อสร้างเนาะเฮ็ดก็ตั้งมกตั้งเจอเฮ็ดละวะอันนี้เราบ่ตั้งมกตั้งเจอเฮ็ดตายจะเบิกเงิน
เออ
อืม
อืม อืมอืมอืมพี่น้อง มันกินป่านนี้ผัวมันก็ยังฮักมันพี่น้องเอ้ย
อืม ครับ
ตายละ เบิ่งท้องมันนะพี่น้องเบิ่งท้องมัน เบิ่งท้องมัน
ว่าแล้วมึงจะไปเว้าสู้มันฟังได้
เออ กูบ่เว้าน้อยดอก
ว่าแล้วแล้วแต่เฮา
กูบ่เว้าน้อยดอก
อืม ไปก่อนเด้อพี่น้อง กูสิไปก่อนเด้อ
เอามึงสิไปใส่
ไปแต่งโต
ว่า
เตรียมสิไปบุญบ้านผลงามเฮ็ดเวินคำพุ่น
เออว่ะ
หืม
แม่นวะนี่
หืม เตรียมเด้
เออโอ้กูตกข่าวตัวนี้นะ
อืม วงดนตรีเขาเสื้อบอกม่วนเด้อไปก่อนเด้อ
แม่นว่ะมึงจะไปกับผัวมึงว่ะ
อืมมื้อหน้ากูจะมาเว่าให้มึงฟังเรื่องเรื่องผัวอีมุย
โอเค โอเคโอเค
อันเท่านั้นแหละมึงจะเว้าแล้วแล้วแต่เฮาเด้
โอเค
ไปก่อนเด้อพี่น้องเด้อ
บ๊ายบายพี่น้อง อย่าไปเว้าสู่อีมุ้ยฟังเด้อมันเว้าขวัญผัวอีมุ้ย
ไปก่อน ไปก่อนเด้อพี่น้องเด้อ